สวัสดีครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคน ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เชียงยาด้วยครับเด้อ มื้อนี้เชียงยามีผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญ เป็นเลขเทวดานะครับ เลขเทวดาของพ่อแขกเนาะครับเพิ่นได้ส่งมาให้ผมมื้อนี้ครับ ครับเพิ่นว่าเอาลงให้ FC เบิ่งแหน่เด้อว่าซั่นครับ เพิ่นว่าเอาลงให้ FC เบิ่งนำกันเด้อเลขเพิ่นงวดที่แล้วเลขของเพิ่นก็เข้าอยู่ครับ เลขงวดของพ่อแขกเนาะแต่ว่ามันเป็นโต๊ดครับ เป็น87837นะครับมันเป็นเลข3ตัวแต่ว่าโต๊ดนะครับ ถือทั้งโต๊ดเนาะเลขของเพิ่นก็ดีมาตลอดอยู่ครับงวดก่อนไปบุญเพิ่นก็ถืออยู่ครับเพิ่นงวดก่อนพุ่นเพิ่นก็ถือนำอยู่ครับเพิ่นก็เลยว่าเอาลงให้ FC เบิ่งนำเด้อครับเด้อว่าซั่นให้เชียงยาพาเลาะเอาลงให้ FC เบิ่งนำว่าซั่นครับ อันนี้เป็นเลขฝันล่ะครับ เลขฝันแน่ล็อกเบิ่งแน่ล่ะครับเลขของเพิ่นเนาะครับตัวเลขแนวทางของพ่อแขกก็ได้ส่วนมากก็เป็นเลขเทวดาเลขฝันล่ะครับเพิ่นไปขอนำปู่ผาขาวเนาะปู่ผาขาว ปู่ผาขาวที่เพิ่นเคารพนับถืออยู่หั่นเนาะอยู่บ้านเพิ่นครับ บาดนี้เฮาก็สิได้มาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะงวดวันที่1งวดวันที่1เมษายน66นะครับ วันที่1เมษายน66เนาะครับเนาะครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เชียงยานะครับเด้อ กดกระดิ่งติดตามนำครับครับเฮาเข้าไปเบิ่งเลขนำเพิ่นเนาะครับเนาะตัวเลขนำพ่อแขกครับพ่อแขกเลขเทวดาเนาะครับเนาะสิมีตัวใดแน่เลขพ่อแขก1481โอเคครับนี่ครับเป็นเลขของพ่อแขกส่งมาให้เนาะครับเนาะอันนี้ตัวเล็กตัวน้อยในจังน้อยครับบาทที่นี้ผมก็สิได้เขียนให้เบิ่งแหละครับมันตัวน้อยๆนึงครับครับ เลขของพ่อแขกเลขเทวดาเนาะครับเนาะครับงวดประจำวันที่1เดือน4 66เนาะครับเนาะครับ เลข3ตัว เลข3ตัวของเพิ่นกับเพิ่นจับมาให้1 2 4คู่ครับเลข3ตัวจับมาให้4คู่ครับ ครับ เลข3ตัวมี9 0 4แล้วก็ แล้วก็ 906 906 ครับ แล้วก็มี 2 3 3 2 3 8 ครับ 1 2 3 3 แล้วก็ 7 7 เนาะครับ 7 2 9 ครับ เลข 3 ตัวเนาะครับเนาะ เลขอันนี้เพิ่นก็เป็นเลขทั้งบนทั้งล่างแหละครับ เลข 3 ตัวนี่ก็เป็นบนอย่างเดียวเนาะ อันนี้เลข 3 ตัวครับ 3 ตัวบนอย่างเดียวเด้อครับเด้อ เลข 3 ตัว เลข 3 ตัวครับ ครับ เลข 2 ตัวมันจับมาให้ เลข 2 ตัวมันจับมาให้ 1481 เลข 2 ตัวมีก็ 04 04 06 38 เลข 2 ตัวของพ่อแขกเนาะ จับมาให้ก็มี 0 04 แล้วก็ 06 แล้วก็ 38 ครับ นี่เป็นเลขของพ่อแขกเนาะครับเนาะ มี 04 มี 04 มี 04 ของพ่อแขกเนาะครับนี่ มี 04 06 04 06 38 ครับ เลขของพ่อแขกเนาะครับเนาะ นี่เลขเทวดา งวดนี้เพิ่นก็ว่า ก็คิดว่าสิให้เข้าล่ะครับ งวดนี้ครับ เพิ่นขอนำปู่ผ้าขาวแล้วเนาะ เพิ่นก็ได้จับมาแม่นอยู่ครับ แต่ละงวด แต่ละงวดเพิ่นจับมาแม่นอยู่ เพิ่นเอามาแม่นอยู่ครับ ของปู่ผ้าขาวเนาะครับเนาะ ภูมิเจ้าที่เพิ่นครับ อันนี้ก็เป็นเลขผู้ใหญ่ใจดีเนาะครับเนาะ พ่อแขก เลขเทวดาเนาะครับเนาะ เลขเทวดา วงเล็บ พ่อแขก พ่อแขกเนาะ วงเล็บพ่อแขก ครับ เลขเทวดาครับ งวดนี้ครับ งวดวันที่ 1 เมษา 66 แล้วครับ เพิ่นให้มาครับ มี 904 เลข 3 ตัวเนาะ 904 906 238 729 ครับ เลข 2 ตัวก็มี 04 06 38 นะครับ ครับ เลขของพ่อแขกเนาะ ครับ เป็นเลขของเทวดาเนาะครับ พ่อแขก ครับ ผู้ใดมักก็จัดนะครับเด้อ ผู้ใดขัดก็ผ่าน ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ ครับ ทางช่องเป็นเพียงแนวทางเนาะ ครับ ผู้ใดมักก็จัด ผู้ใดขัดก็ผ่านครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ขอให้เอฟซีทุกผู้ทุกคนโชคๆ หมานๆ นะครับเด้อ อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าป่วยเด้อครับเด้อ งวดนี้เต็มๆ แล้วครับ เงินไหลนองทองไหลมาเนาะ งวดวันที่ 1 ครับ วันที่ 1 เมษาครับ คลิปนี้ผมก็จะได้ขอลาแล้วครับ ขอสวัสดีเนาะครับเนาะ ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ